ก็แนะนำในการสร้างโรงแรมใหม่สำหรับนักลงทุนใหม่ทำอย่างไรถึงจะไม่ให้โรงแรมที่เราสร้างใหม่โครงการแรกของเราเนี่ยมันผิดพลาดเจ๊งไป ข้อที่1ลงเงินลงทุนนะครับอย่ากู้มามากเพราะธุรกิจนี้เนี่ยอย่าคิดว่ามันจะคืนทุนเร็วอย่าหวังผลระยะสั้น ทุกอย่างต้องมีแผนสำรองเสมอ โดยเฉพาะโรงแรมที่ไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวหลักเราอาจจะคิดว่า30วันลูกค้าจะมาพักทั้ง30วันเป็นไปไม่ได้ลองคำนวณ คนเข้าพักที่ 40% แล้วคิดว่าไปได้ถือว่าประสบความสำเร็จ ข้อที่2ในการสร้างโรงแรมนะครับที่จะมักจะผิดพลาดก็คือช่างผู้รับเหมาเจ้าของผู้ออกแบบ ไม่ลงตัวมีการเปลี่ยนแปลงช่างบ่อยๆเหตุที่มีการเปลี่ยนแปลงช่างบ่อยๆว่าทุกอย่าง ไม่เป็นไปตามที่คิดนะเริ่มตั้งแต่งบประมาณบานปลายแบบทำผิดพลาดช่างไฟฟ้าช่างประปานะช่างตกแต่งภายในช่างเฟอร์นิเจอร์ ไม่เข้าใจตรงกันมีงานผิดพลาดแล้วก็ต้องแกะต้องรื้อต้องทำใหม่กันตลอดเวลาสุดท้ายก็ทะเลาะกันแล้วก็ช่างหนีงานงบบานปลายวิธีแก้ปัญหาก็คือว่าถ้าโรงแรมเรามี100ห้องนะครับท่านต้องทำห้อง mock up เป็นตัวอย่าง1ห้องให้เสร็จสมบูรณ์แบบ 100% เลยนะครับอาจจะทำไว้เป็นเหมือนสำนักงานขายห้องคอนโดก็ได้แต่ต้องทำให้เสร็จ1ห้องก่อนนะครับในห้องนั้นมีทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่เตียงนอนก๊อกน้ำนะครับระบบไฟฟ้าระบบสวิตช์ชนิดหลอดไฟผ้าปูที่นอนทำให้เสร็จ1ห้องก่อนหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเสร็จ1ห้องปุ๊บทุกอย่างจะถูกก๊อปปี้จากห้องตัวอย่างไปเป็น100ห้องนะครับการผิดพลาดของช่างก็จะไม่มีปัญหานะครับสรุปข้อ2คือต้องทำห้องตัวอย่างให้ได้ก่อน1ห้องที่เสร็จสมบูรณ์ 100% ข้อที่3ค่าใช้จ่ายสิ้นเปลืองที่เป็น fixed cost สำหรับการเข้าพักโรงแรมก็คือเรื่องของค่าไฟฟ้าเพราะว่าโดยเฉลี่ยแล้วจากที่บริษัท AMPHAN TECHNOLOGY เราเก็บข้อมูลมาเนี่ยนะครับแขก ถ้าเป็นโรงแรมแอร์แยกส่วนเนี่ยนะครับแขกเข้าพัก1ครั้งเนี่ยจะเสียค่าใช้จ่ายระบบไฟฟ้าแอร์โดยเฉลี่ยประมาณ80บาทต่อการเช็คอิน1ครั้งเพราะนั้นถ้าโรงแรมท่าน ไม่ได้เก็บค่าเช่าห้องพักแพงนะครับท่านจะต้องติดตั้งระบบคีย์การ์ดตัดไฟและก็ประตูแบบการ์ดนะครับเพื่อเป็นการประหยัดไฟฟ้า แล้วก็ส่วนกุญแจก็ใช้เป็นกุญแจแบบ door lock ใช้การ์ดเปิดเพราะว่าในอนาคตเนี่ยท่านจะต้องมีปัญหาแน่นอนก็คือว่าแขกทำกุญแจหายเสร็จแล้วเราก็ต้องไปเปลี่ยนตัวแม่กุญแจนะครับแล้วก็ทะเลาะกับแขกหรือบางครั้ง ทรัพย์สินของแขกในห้องหายเราก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่า ใครเป็นคนเข้าห้องสุดท้ายแต่ถ้าเกิดใช้ระบบ door lock หลังจากที่มีปัญหาปุ๊บเนี่ยเราจะมีเครื่องอ่านการ์ดที่ประตูว่าใครเป็นคนเข้าห้องคนสุดท้าย ข้อที่4ที่ขอแนะนำเลยนะครับก็คือว่าโรงแรมเนี่ยจะต้องมีโปรแกรมบริหารจัดการควบคุมระบบไฟฟ้าและระบบการเช็คอินเช็คเอาท์ที่หน้า front นะครับเพื่อที่จะได้มีระบบการบันทึกและก็ตรวจสอบที่เจ้าของสามารถมาตรวจสอบห้องพักได้ตลอดเวลานะครับว่ามีการเข้าพักตอนไหนมีการจองตอนขอแนะนำก็คือโปรแกรม ควบคุมโรงแรมเช็คอินเช็คเอาท์ CCS 4 ของบริษัท AMPHAN TECHNOLOGY นะครับที่สามารถควบคุมบันทึกการเข้าพักการเข้าออกและ สามารถควบคุมไปถึงภายในห้องได้ก็คือว่าถ้าเกิดไม่มีการคีย์ผ่านคอมพิวเตอร์เนี่ย แอร์ในห้องพักจะไม่สามารถทำงานได้ทำให้โรงแรมตัดปัญหาเรื่องของการรั่วไหลไปได้นั่นก็คือว่าถ้า มีการเข้าพักจะต้องมีการเช็คอินที่คอมพิวเตอร์ที่หน้า front หลังจากนั้นคอมพิวเตอร์ที่หน้า front จะไปสั่งควบคุมการทำงานของระบบไฟฟ้าภายในห้องก็คือแอร์พร้อมที่จะทำงานดังนั้นเราก็สามารถที่จะตัดปัญหาได้ว่า พนักงานหรือแม่บ้านไปเปิดแอร์นอนในห้องพักโดยที่ไม่มีการบันทึกไว้นะครับระบบนี้จะเป็นการตรวจสอบที่รัดกุมมากที่สุดของบริษัท AMPHAN TECHNOLOGY นะครับเป็นระบบเช็คอินเช็คเอาท์